ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ขายแมสหยอดเหรียญนะครับ ความสูงของตู้นะครับอยู่ที่ห้าสิบสี่เซนนะครับความกว้างสี่สิบเซนลึกเข้าไปยี่สิบห้าเซนนะครับเป็นตู้เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ ครบเลยนะครับพร้อมทำงานเลยก็จะมีชุดวงจรโค้ด กลไกตัวตู้นะครับก็คือเสียบไฟใช้ได้เลยนะครับผมมีโค้ดไปให้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นโปรเจกต์ตู้ขายแมสหยอดเหรียญชนิดหนึ่งช่องจ่ายนะครับรับเหรียญได้ตามแบบเหรียญนะครับก็คือใส่แบบ ที่ด้านหลังเครื่องรับเหรียญตัวนี้จะมีช่องใส่แบบเหรียญนะครับใส่แบบนั้นใส่แบบไหนรับแต่แบบนั้นนะครับแบบอื่นก็จะคายทิ้งนะครับผม ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวจะเทสการทำงานให้ดูนะครับผม ตัวกระจกเป็นอะคริลิกนะครับมีช่องจ่ายช่องรับของก็จะอยู่ที่กรอบดำๆนะครับ เมื่อหยอดเหรียญแล้วการทำงานนะครับเมื่อหยอดเหรียญแล้ว วงจรจะสั่งให้เซอร์โวมอเตอร์ทำงานนะครับก็คือจะหมุนเกลียวออกมานะครับเกลียวก็จะดันของดันแมสออกมา มาตกที่ช่องจ่ายจนกว่าจะมีของมาตกที่ช่องจ่ายนะครับตรงบริเวณช่องจ่ายจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งของนะครับ เมื่อของหล่นผ่านหน้าเซ็นเซอร์นะครับตัวเซอร์โวมอเตอร์ก็จะหยุดหมุนนะครับ แล้วก็ทำการรอรับเหรียญต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา test นะครับตัวนี้ผมใส่เป็นแบบเหรียญห้าไว้นะครับเหรียญอื่นจะคายทิ้งออกมานะครับ ด้านข้างจะมีช่องเสียบไฟนะครับเป็นแจ็ค สองจุดห้า นะครับตัวนี้เดี๋ยวมีไปให้ด้วยนะครับก็คือเสียบไฟด้านข้างจุดเดียวเลยนะครับทำงานได้เลย เดี๋ยวผมเอาไอ้ ลืมตัว เสียงมา พอดีตัว buzzer มันมีสติกเกอร์แปะอยู่ โอเค มีกุญแจไปให้นะครับตัวนี้ไว้เปิดปิดตู้นะครับผม ก็เสียบไฟได้เลยครับ หลังจากเสียบไฟจะมีเสียงสัญญาณสามติดนะครับ ก็จะมี ไฟ แอล อี ดี นะครับติดบริเวณด้านบนตู้นะครับจะมีไฟ แอล อี ดี สิบสองโวลต์ติดด้วยนะครับเอาไว้ส่องของนะครับผม คราวนี้ผมลองหยอดเหรียญบาทให้ดูนะครับ เหรียญจะคายออกมานะครับ ลองหยอดเหรียญสองบาทนะครับ อ่าเหรียญสิบนะครับเหรียญสองบาทไม่มี ถ้าเหรียญสิบเหรียญสิบมันจะติดนะครับเพราะมันใหญ่กว่าเหรียญห้านะครับต้องกดคานนะครับ อ่าก็คือเหรียญหนึ่งบาทสองบาทสิบบาทจะไม่รับนะครับเพราะแบบเหรียญเราใส่เป็นแบบเหรียญห้า คราวนี้ผมลองหยอดเหรียญห้านะครับ อันนี้คือเหรียญห้า จะมีเสียงสัญญาณสองติดนะครับ ติดติดมอเตอร์จะเริ่มทำงานนะครับผม อ่าดันแมสมาจนกว่าจะตกที่หน้าช่อง พอแมสตกหน้าช่องจะมีเสียงสัญญาณสามติด ติดติดติดปุ๊บ ก็มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนนะครับผม แล้วก็เอาของออกได้เลย อ่าเป็นอันเสร็จการทำงานนะครับ แมสที่ใช้กับตู้นี้จะเป็นแมสแบบมาตรฐานนะครับ ก็คือฟ้าขาวนะครับ แล้วก็เอามาพับครึ่ง เอามาแพ็คก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณสิบ สิบคูณสิบเอ็ดเซนนะครับ ตัวนี้ก็คือเอามาพับครึ่งใส่ซอง แล้วก็เสียบตามช่องได้เลยนะครับ ลองหยอดเหรียญนะครับ เอาติดติด เดี๋ยวลองเทสใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองหยอดใหม่นะครับ พอดีเมื่อกี้แมสมันไปโดนตรงหัวน็อตนะครับ แมสมันก็เลยไม่ตก ถ้าของไม่ตกมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ เซ็นเซอร์จับไม่ได้ ลองหยอดเหรียญ ปั๊บ อ่า แมสตกนะครับ แล้วก็เอาของออก มอเตอร์จะหยุดหมุนนะครับ ลองหยอดนะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ อ่า ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ขนาดเท่ากัน เพราะว่าแมสผมมันมีแค่สองชิ้นนะครับ อ่า ของตกง่ายๆเลยครับ หยอดเหรียญ มอเตอร์ทำงาน เซ็นเซอร์จับได้ มอเตอร์หยุดหมุนครับ การทำงานจะวนประมาณนี้ อ่า ลองไปใส่สติกเกอร์ขายก็ได้นะครับ นอกจากแมสแล้ว ตกทีละชิ้นครับ ติด ปะอ่าโอเค บางทีมันอาจจะมีรวนบ้างนะครับ เพราะ พื้นผมมันบางทีมันเป็นไฟฟ้าสถิตอะไรนะครับ ถ้าเราหยอดเหรียญ แต่ว่าไม่มีของตกมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ เพราะหลักการทำงานก็คือ หยอดเหรียญปุ๊บมอเตอร์หมุน จนกว่าจะมีของมาโดนเซ็นเซอร์นะครับ อ่ามอเตอร์ก็จะหยุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูภายในตู้นะครับ เดี๋ยวถอดไฟก่อน ปุ๊บถอดไฟปุ๊บ กุญแจ เปิดออก เปิดออกมาจะประมาณนี้นะครับ <coughs> เห็นไหม เดี๋ยวถ่ายให้ดู นะครับ ก็จะมีเป็น เครื่องรับเหรียญนะครับ รับตามแบบเหรียญตัวนี้สามารถเปลี่ยนตัวเหรียญได้นะครับ ถ้าอยากให้มันรับเหรียญสิบเราก็เอาเหรียญสิบใส่ไปนะครับ ยกคานขึ้นแล้วก็ใส่เหรียญเข้าไปจะมีช่องนะครับผม แล้วก็จะมีตัวเป็นอ่า Arduino นะครับ Arduino Nano หนึ่งตัว Power อ่าเป็นตัว Step Down นะครับ แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น ห้า โวลต์นะครับผม สิบสอง โวลต์จะจ่ายให้ตัว ที่รับแบบเหรียญนะครับผม เครื่องรับเหรียญ ส่วน ห้า โวลต์ก็จ่ายให้ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ที่ผมบอก จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวจับสิ่งของนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ servo นะครับ อยู่ด้านบนนะครับผม servo ขับเฟืองมอเตอร์นะครับ อ่าแล้วก็เวลาเติมของนะครับผมก็เปิดตู้ดูด้านบนจะมีช่องนะครับ ก็ ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ตามช่องเกลียวได้เลย บรรจุได้ประมาณน่าจะเกือบยี่สิบชิ้นอยู่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเราก็ใส่ไปตามช่องเลย ปั๊บ อ่าเสร็จแล้วแล้วก็ปิดตู้อ่า เวลาเหรียญหล่นจะตกมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็หาทำกล่องนะครับทำเป็นกล่องหรือว่าเอาผ้ารองก็ได้นะครับ ถ้าไม่งั้นเสียงมันจะดังนะครับ เหรียญเหรียญมันจะกระทบกับเหล็กนะครับ อ่าเสร็จแล้วปิดตู้ ปิดตู้ปุ๊บเสียบไฟนะครับ นี่ช่องเสียบไฟจะอยู่ด้านนี้นะครับ เสียบไฟแล้วจะมีเสียงสัญญาณสามติดนะครับ ลองหยอดเหรียญ อ่าของตกนะครับ พอดีโฟกัสมันหลุดนิดนึงไฟไฟหน้าตู้สว่างมากนะ เอาของขวางของขวาง อ่าอย่างเงี้ยครับต้องต้องต้องคอยดูนะครับ เวลามันไปติดที่เวลาอ่าอาจจะติดที่ขอบ ขอบอะคริลิกครับ ต้องต้องค่อยๆดูนิดนึง อาจจะเป็นเพราะสินค้าบางหรือว่าอะไรเงี้ยครับ แพ็คไม่ดี อ่าตกนะครับ อ่าโอเค ครับผมก็ ประมาณนี้ ส่งงานนะครับ ตู้ขายแมสหยอดเหรียญนะครับผม